วันนี้เจเจมาทำจิตอาสาของพี่ต้นสุชาตินะครับ ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกสนุกกันมากๆเลยครับ พี่ทหารก็มีความสุขเราก็มีความสุขที่แบ่งปันความสุขให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแบ่งปัน ครั้งนี้นะครับ จิตอาสาทุกคนมีแรงกายแรงใจที่จะมอบพลังให้กับพี่ๆทหารผ่านศึกทุกคนเลยครับผมนี่คือศิลปินดารานะครับผมพี่โจ้ครับผม สปายครับผมนักร้องเสียงเพราะนะครับพิงพิงครับ แล้วก็ คนนี้คือชาดามน่ารักมากครับ ทุกคนแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ แล้วก็สนุกกันเต็มที่ครับ แล้วก็ผมก็เต้นหลายเพลงเลยครับผมแล้วก็คอยช่วยเหลือพี่ๆทหารนะครับ นี่แหละครับความสามัคคีของเรานะครับ ที่จะแบ่งปันรอยยิ้มสู่สังคมไทยชาติศาสนาพระมหาพระมหากษัตริย์สำคัญยิ่งเหนือสิ่งใดครับ ถ้ามีเวลาเจก็จะ แบ่งนะครับเวลาเสียสละให้กับ สังคมนะครับ โดยเฉพาะ พี่ๆทหารผ่านศึกครับ เลยเอาความสุขบรรยากาศของพี่ทหารมาให้ทุกๆคนครับ
ชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อยากมัวรักต่อ ทดแทนบุญคุณ